ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที พลตรี กิดากร จันทา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ให้การต้อนรับนายภูมิธรรม ชัยเวช รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน และรับฟังการบรรยายสรุป โดยมีภารกิจสำคัญในการปกป้องอธิปไตย และรักษาผลประโยชน์ของชาติ ตามแนวชายแดน การแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่ชายแดน รวมทั้งเป็นกลไกสำคัญการประสานความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศเพื่อนบ้านในห้วงที่ผ่านมา ณ กองบัญชาการกองกำลังผาเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าให้เข้มงวดขึ้นก็จะไม่ได้ใช้ ยุทธศาสตร์ซึ่งก็จะเป็นมาตรการ ท่านแม่ทัพภาคที่ 3 แล้วก็ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองก็คิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ยาวนานมา
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าว 24 Northern News เชียงใหม่ รายงาน